โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวกับช่อง EKOCCHANNEL นะครับผมวันนี้ก็ผมมีโทรศัพท์รุ่นใหม่นะครับผมที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับแล้วก็จะกำลังจะใช้นะครับในการถ่ายคลิปนะครับผมสำหรับคนที่งงว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่ค่อยลงคลิปเลยครับพี่ไม่ค่อยอะไรเลยขออะไรไปมึงก็ไม่ลงให้กูเลยนะครับผมก็คือโทรศัพท์จริงๆโทรศัพท์มันพังเว้ยไอ้เครื่องที่ใช้อยู่เนี่ยเครื่องเนี้ยคืออาการมันแบบว่าผมไปใช้สายชาร์จที่มันค่าวัตต์นะครับค่าวัตต์สูงนะครับผมแล้วทีเนี้ยเกิดอาการที่แบบว่าในช่องชาร์จอ่ะมันมีฝุ่นมันมีน้ำเหงื่อน้ำอะไรเราอยู่ข้างในเว้ยแล้วมันก็ทำให้เกิดอาการช็อตนะครับแล้วก็มันเกิดอาการไหม้ไปนะครับผมแล้วผมก็เลยด้วยความที่ตัวเราเองต้องใช้โทรศัพท์ในการทำงานนะครับผมต้องใช้โทรศัพท์ในการเช็คอินในการถ่ายรูปต่างๆนานานะครับผมเพื่อแบบว่ายืนยันของเขิงอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยต้องแบบว่าไปถอยโทรศัพท์ใหม่มานะครับผมก็คือเป็นรุ่นนี้นะครับผมนี่ปุ๊ชนี่เป็น A54 5G นะครับผมสีลามนะครับผมสีมะนาวเขียวอ่อนรุ่นนี้จะมีกี่สีนะเดี๋ยวผมดูให้มันจะมีสีขาวนะครับสีดำสีม่วงนะครับถ้าพูดกันแบๆแล้วจะเป็นสีขาวขาวม่วงเขียวดำนะครับผมดำรู้สึกจะเป็นดำกาไฟนะครับผมแต่สีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับผมซึ่งภายในกล่องเนี่ยมันจะมีเครื่องกล่องนะครับผมแล้วก็มีนี่ Samsung Care นะครับผมแล้วก็มีกล่องนี้ให้นะครับผมจะมีเข็มจิ้มซิมแล้วก็ในเนี้ยจะมี สายชาร์จนะครับ Type C to Type C นะครับผม <coughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันดีกว่านะครับกล่องคงไม่มีใครอยากดูหรอกนะครับผมนี่ตัวเครื่องจะเป็นอย่างนี้นะข้างหลังจะเป็นกระจกนะครับแตกได้นะฮะอันนี้เป็นเลนส์วายนะครับเลนส์และกล้องหลักนะครับผมอันนี้ก็คือเลนส์ macro นะครับผมนี่คือกล้องหน้านะครับผมสเปคมันสเปคนะครับผมเดี๋ยวผมต้องเปิดโพยนิดนึงเพราะมันข้อมูลมันเยอะมากนะครับผมต้องขออภัยด้วยถ้าแบบว่าไม่ได้เป๊ะเรื่องคลิปเรื่องกล้องเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องโทรศัพท์อะไรเงี้ยเพราะว่าผมส่วนใหญ่จะไปอยู่กับคอมซะมากกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกล้องหน้ากันนะครับกล้องหน้า32นะครับ MP นะครับหรือ Million Pixel นะครับ32ล้านนั่นเองนะครับเป็น f22 f 2.2นะครับไม่ f 22ตัวทีครับผมแล้วก็ตามมาด้วยนะครับผมตัวนี้ที่เป็นเลนส์ wide นะครับผม Ultra Wide Camera นะครับผมตัวนี้นะจะมีความละเอียดอยู่ที่12 Million Pixel นะครับผมใช้ f 2.2 เหมือนกันนะครับผมกล้องหลักนะครับผมตัวนี้จะเป็น50นะครับผม50 Million Pixel นะครับ50ล้านนะครับผมเป็น f 1.8 นะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นเลนส์ macro นะครับผมจะเป็น5ล้านเท่านั้นนะครับผมตัวนี้นะครับผมที่ผมถูกใจมันเลยนะครับผมก็คือตัวนี้มันสามารถถ่ายวิดีโอได้เว้ยคือมันแน่นอนอยู่แล้วทุกเครื่องมันถ่ายวิดีโอได้แต่นี่อยากให้ดูเว้ยโดยปกติแล้วนะครับคลิปที่คนเราดูกันทั่วไปนะครับผมจะอยู่ที่30 เฟรมนะครับผมเห็นปะจะเป็น30 30ตัวนี้มันถ่ายได้ถึง60 เฟรมเว้ยแล้วทีเนี้ยเวลาถ่ายมันรู้สึกแบบว่าสบายตามากเห็นปะถ้าคนดูมันจะรู้สึกแบบลื่นมากนะครับผมเห็นปะนั่นแหละที่ผมถูกใจนะครับผมก็คือถามว่ามันประมาณไหนนะครับก็จะเป็นคลิปที่ผมมาลงน้ำไปล่าสุดไม่ใช่ล่าสุดดิก็คือเป็นคลิปที่แบบว่าเวลาเข้าช่องไปแล้วมันจะเจอนั่นแหละอันนั้นคือคลิปชุดน้ำก็คืออันนั้นเป็น60 เฟรมนะครับผม แล้วถ้าสมมุติจะเปรียบเทียบกันนะเปรียบเทียบยังไงนะครับผมก็มันจะมีคลิปเมาส์นะครับผมที่ผมใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ถ่ายมันได้แค่30 เฟรมนะครับเปรียบเทียบความลื่นเอาเองนะครับผมตัวนี้นะครับลำโพงผมรู้สึกว่าลำโพงมันดีมากผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันแบบว่าเรียกว่าอะไรอะนะผมไม่ได้เป๊ะเรื่องโทรศัพท์เท่าไหร่นะครับผมข้างๆนะก็จะเป็นแบบออกเขียวๆเทาๆหน่อยนะนี่ช่องใส่ซิมจะอยู่ข้างบนเฮ้ยลูกไม่โฟกัสเลยลูกเนี่ยเห็นไหมปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงอยู่ข้างๆนะครับกล้องตัวค่อนข้างใหญ่นะครับผมสำหรับคนที่ซื้อเครื่องมาก็แนะนำใส่เคสดีกว่านะครับผมนี่ปุ่มล็อกนะนี่ลำโพงเสียงดีมากนะครับผมตัวนี้แล้วถ้าสังเกตดีๆนะครับเครื่องมันจะไม่มี สำหรับแจ็คนะครับ 3.5 มิลนะครับผมก็คือเหมือนเน้นต่อบลูหน้าจอตัวนี้เป็น 120 เฮิร์ตซ์นะฮะโอเคที่ผมซื้อมาเนี่ยเพราะว่าผมแบบว่าเห็นว่าแบบมันถ่ายได้ 60 เฟรมไงเราก็สนใจอะเนาะนะครับก็เลยแบบกัดฟันแล้วกันตอนแรกจริงๆผมอยากได้ตั้งแต่ 52 แล้วเพราะว่าเครื่องเก่าผมใช้A52 นะครับของแฟนเก่าถ่ายนะซึ่งภาพแม่งออกมาดีมากนะครับภาพดีวิดีโอดีนะครับผม ทุกอย่างแม่งดีหมดนะครับผมมันด้วยความที่เครื่องมันใหม่อะเนาะนะครับผมเครื่องนี้นะครับผมได้มาในราคา 14,000 บาทนะครับผมทอนประมาณ 10 บาทได้นะตอนนี้ราคาลงและเปิดตัวที่ 15,000 15,000 เท่าไหร่วะเดี๋ยวผมดูก่อนนะประมาณ 15,900 อะมั้งประมาณนั้นเลยผมก็จำราคาเปิดตัวไม่ได้นะตัวนี้นะครับผมมันจะมีถ้าเป็นสเปคไทยนะมันจะเป็นแรม8เว้ยรอม128เว้ยแต่จริงๆอ่ะมันมีให้เลือก4ตัวนะครับผมมี6กิกมีแรม6กิกก็มีแล้วก็รอม128นะครับผมแล้วก็เป็น8กิกแรม8กิกรอม128แล้วก็มีเป็นอัพเป็น256นะครับผมก็คือจะมีพูดง่ายๆจะมีแรม6กับแรม8นะครับผมให้เลือกนะครับแล้วก็มี choice ให้เลือกแยกออกมาอีกเป็น128กิกนะครับความจุหรือ256กิกนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ13นะครับ One UI 5.1 นะครับผมแล้วตัวนี้ใช้ชิปเซตของ Exynos นะครับ1380นะครับ5นาโนเมตรนะครับผมไอเรื่องรายละเอียดอะไรเงี้ยก็คือผมพวกสเปคพวก กล้องเกิ้งอะไรเงี้ยคือถ้าใครอยากรู้ก็ไปเปิดข้อหาข้อมูลเอาในแบบว่าในเว็บ Samsung ก็ได้นะคือมันเยอะอะถ้าจะให้พูดจริงคือผมต้องแบบมีความรู้กว่านี้นะแต่คือวันนี้ก็คืออยากจะมาอวดเฉยๆว่าแบบเอ้ยกูมีโทรศัพท์ใหม่แล้วถ่ายวิดีโอแจ่มถ่ายรูปแจ่มด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมสำหรับคนที่ถามว่ามันใหญ่ไหมนะครับผมแบบเห็นในคลิปเงี้ยหลอกตาอะไรเงี้ยใหญ่ไหมผมจะบอกสเปคให้ฟังนะว่ามันกว้างคูณยาวคูณสูงเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะหาข้อมูลแป๊บนึงโอเคความสูงจากนิ้วโป้งไปนิ้วชี้นะครับผม 158.2 นะครับความกว้างนะครับผม 76.7 นะครับผมความหนา 8.2 นะครับผมเป็นหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับผมไปบวกลบคูณหารเอาเองนะน้ำหนักก็ ถือว่าหนักอยู่นะก็202 กรัมอ่ะ7.13 ออนซ์นะในเว็บมันบอกมาอย่างเงี้ยครับเปิดตัวเมื่อปีนี้เองนะเดือนมีนานะครับผมแล้วเดี๋ยวตัวนี้มีอะไรจะบอกอีกไหมเอ่ยตัวนี้เป็น 5G นะต้องบอกก่อน 5G นะครับผมสามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้นะครับผมHD ธรรมดาก็ได้นะครับผมเป็น 4K ก็ได้ ก็คิดเอาดี Wi-Fi นี่สามารถรับได้ทั้ง 5G แล้วก็ธรรมดานะครับผมถ้า Wi-Fi บางบ้านมันจะมี 5G กับ 2.4 ใช่ไหมล่ะก็สามารถได้ทั้งคู่นะครับผมแล้วก็จะมีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกมีอะไรอีกไหมที่ลืมหลอกช่วยนึกดีๆดีมาเป็นเพลงก็มานะครับตัวนี้ถ้าสมมติใครแบบว่าความจุมันไม่พอสามารถใส่ SD card ได้นะครับผมอันนี้ก็น่า จะจบแล้วนะถ้าจากที่คิดนะแบบน่าจะไม่มีอะไรแบบที่ลืมแล้วหรือว่าลืมอะไรยังไงก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมตอบเป็นคลิปให้นะครับผมแล้วก็มีพี่คนหนึ่งนะครับที่ถามเกี่ยวกับเรื่องลำโพงอ่ะยังอยากที่จะแบบว่าดูอยู่ไหมคลิปพอดีผมโทรศัพท์เพิ่งได้นะครับคือได้มันก็ได้สองเครื่องเลยไง ก็ถ้ายังจะเอาคลิปอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ละกันนะครับพอดีมันช้าไปเดี๋ยวเป็นเดือนอ่ะ แล้วบวกกับช่วงผมแบบทำงานด้วยไงทำงานหนักเกือบทุกวันนะครับผมก็เลยไม่มีเวลามาทำคลิปเลยนะครับผมก็ถ้าผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะสนใจยังไงก็ถามมาในคอมเมนต์ได้ผมไม่ได้ขายหรอกแต่ว่าก็พอแนะนำได้อยู่นะครับว่ามันแบบดียังไงนะครับผมโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe และแชร์ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกำลังใจเล็กๆนะครับในการแบบว่าทำคลิปนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับบุยบุย นี่เป็นไงสวยอ่ะสวยอ่ะตึงๆไปแล้วครับบ๊ายบาย